ต้นนี้เนี่ยมะนาก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเห็นความเต็มกระถางฟูเต็มกระถางแบบนี้เลย สวัสดีจ้า วันนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาขยายพันธุ์ต้นนี้ น้องคนนี้ชื่อกราวไอวี่หรือใบหูเสือด่างแบบเลื้อยนะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆใบหูเสือด่าง แล้วก็เขาเป็นไม้เลื้อย ถ้าอยู่ในกระถางแขวนเนี่ย เขาจะมีความเลื้อยแบบสวยมากเลย ซึ่งกระถางเนี้ยค่ะ กระถางเนี้ยมะนาขยายพันธุ์ออกมาจากกระถางสีดำนะ แล้วตอนนี้เขาก็เติบโตสวยงาม ดีมากๆเลย สำหรับต้นกราวไอวี่ด่างเขามีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาตามชมกันในคลิปนี้นะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูการขยายพันธุ์นะคะ มะนาเอาต้นหูเสือด่างนะคะ มาเปรียบเทียบใบให้ดูนะ เขาจะมีใบที่มีความลักษณะคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเหมือนกันนะ กลิ่นของเขาก็คล้ายกันค่ะ แต่ว่ากลิ่นของเจ้าต้นไอวี่ กราวไอวี่เนี่ย เขาจะมีกลิ่นที่แบบ อ่อนกว่า ต้นนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่แรงกว่านะคะสำหรับหูเสือด่างแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เวลาที่เราเอามือไปสัมผัส เขาอะค่ะ มันก็จะให้ความหอมอ่อนๆออกมานะ เดี๋ยวเราไปตามชมวิธีการขยายพันธุ์ต้นกราวไอวี่ด่างกันค่ะ วัสดุปลูกที่มะนาจะใช้ในวันนี้นะคะมะนาจะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ 2 ส่วนนะ เป็นพีทมอส 1 ส่วนนะคะ แล้วก็เป็นเพอร์ไลท์ 1 ส่วน เอา 3 ส่วนนี้ผสมกันนะคะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขาชอบดินที่โปร่งนะคะ รดน้ำเนี่ยวันละครั้ง แล้วก็ อยู่ในแดดรำไรเนี่ยเขาจะสวยงามมากๆเลย มะนาก็เลือกใช้วัสดุปลูกโปร่งๆ ก็คือ ขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์ แล้วก็ พีทมอสนะคะ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ ระหว่างคลุกเคล้าขอเติมปุ๋ยออสโมโคสไปในวัสดุปลูกเลยนะคะ คลุกเคล้าวัสดุปลูกจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกในกระถางกันเลยนะจ๊ะ มะนาเลือกเป็นแก้วพลาสติกใสสีขาวนะคะ มาเป็น ภาชนะใส่วัสดุปลูกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขามีความ แบบรากเขาเลื้อยเราก็จะเห็น ด้วยสำหรับแก้วลักษณะนี้นะคะ ก็เติมวัสดุปลูกไปเลย วันนี้เราทำ2แก้ว2กระถางนะคะ เราจะเลือก กิ่งที่จะเอามาปลูกนะคะ มะนาวเลือกจากกระถางสีดำนะ เพราะว่าเขาเป็นกระถางแม่ แล้วก็ ใบเขาก็เลื้อยแบบเยอะมากๆด้วย ก็เลยจะเลือกอันนี้นะคะ วิธีการก็คือว่าเราก็จะตัด เขา เนี่ยเลือกตัดตามนี้เลยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นช่วงข้อใช่ไหม เราก็ตัดตรงนี้เลย ส่วนที่เราตัดนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกตรงนี้ออกมาอีกเนี่ยเขาก็พร้อมจะแตกออกมาอีกแล้วอะนะคะสำหรับตรงนี้ ก็เราก็เลือกตัด เลยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตก ออกมาใหม่เรื่อยๆอะค่ะ เนี่ยระหว่างที่ตัดนะกลิ่นเขาออกแบบหอมมากๆเลยอะค่ะ อันนี้มะนาวเลือกตัดตรงนี้เลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาตรงส่วนนี้ มาแบ่งอีกทีนึง เนี่ยเพื่อนๆสังเกตคือช่วงที่เขาเลื้อยอยู่บนกระถางอะค่ะ เขาถ้าส่วนไหนที่เขาไปโดนวัสดุปลูกอะเขาก็จะมีราก ออกมาด้วย แบบเนี้ย มะนาวก็จะเลือกตัดอันนี้ด้วยเหมือนกันนี่มะนาวเลือกตัดอันนี้เลย กิ่งนี้เนี่ยพอเราตัดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ ตรงนี้ที่เขามีรากแล้วก็ เขาก็จะยาวเดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งเป็นย่อยอีกทีหนึ่งนะ อันนี้นะคะมะนาวก็ได้มาแล้วนะอยู่ประมาณ 4-5 กิ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกมาทีละกิ่งเพราะว่าเอาเขามารวมกันอยู่ด้วยกันทีเดียวไม่ได้เพราะเขาชอบจะพันกันอ่ะเพราะว่าใบเขาจะมีความเป็นลักษณะเป็นหยักอ่ะแล้วเขาก็จะมาพันกันมะนาวก็เลยต้องแยกเขาไม่เอาเขามารวมกัน แยกเป็นกิ่งๆไว้รอเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้มะนาวจะตัดแบบนี้ ตรงส่วนนี้ตัดก่อน อันนี้เขาพร้อมจะแตกอันนี้แล้วมะนาวก็จะตัดแบบนี้อีกเหมือนกัน อันนี้จะแบ่งแบบนี้เลยนะคะ พอหลังจากที่เราตัด หนึ่งกิ่งออกมาแล้วนะ มะนาก็จะเอาเขาลงกระถางแบบนี้นะคะ ให้ส่วนที่เป็นตรงข้อเขาอะ ติดอยู่กับวัสดุปลูก เราจะให้ส่วนตรงข้อเขาตรงนี้นะคะ วางแปะไปกับวัสดุปลูก แบบนี้ อันนี้ยาวไปตัดหน่อย อันนี้ส่วนยอด เราก็เอาไว้ตรงนี้ กิ่งนี้ก็จะตัดเป็น2ส่วนพอ อันนี้ส่วนตรงโคน เพื่อให้เขาแตกตรงนี้ออกมา ก็เอาตรงนี้จิ้มลงไป ส่วนตรงยอด ก็ปักลงไปง่ายๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็ตัดตรงนี้นะคะ พยายามกดให้ส่วนของที่เป็น ตัวของ ตรงข้อเขาอะค่ะ อยู่บนวัสดุปลูก อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกระถางนี้นะ เอาอันนี้วางใหม่ดีกว่า วางให้เป็นแนวระนาบไป แบบนี้ ให้ข้อเขาได้โดนวัสดุปลูก หลายๆข้อ วางเป็นนอนๆแบบนี้ เสร็จแล้ว1กระถางนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ2กระถาง สำหรับต้นกราวไอวี่นะคะ ก็เป็นการปลูกที่ง่ายๆนะคะ ตัดปักแล้วก็ชำง่ายๆเลย เดี๋ยวเขาก็จะสวยงามแบบต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยมะนาก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเห็นความเต็มกระถางฟูเต็มกระถางแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเขา ปกติแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่แดดรำไรอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตสวยงามนะคะ ก็ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ การปักชำต้นกราวไอวี่ถ้าเพื่อนๆมีต้นนี้นะคะ ลองขยายพันธุ์ดูนะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มมูลค่าเขาด้วยการพอเราขยายพันธุ์แล้วเนี่ย เราก็ออกจำหน่ายได้ด้วยนะคะสำหรับต้นนี้นะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมะนานะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้า